สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ NETZTV อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยกับเกม Oxygen Not Included ค่ะ โดยตอนนี้นะคะเราก็เล่นมาเป็นเวลาประมาณถึง cycle ที่ สามร้อย กว่าแล้วนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรกว่าจะมาถึง cycle ที่ สามร้อย นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ อ่า อย่างแรกเลยตอนนี้เราอยู่ที่ดาว Rowial นะคะ อ่า ซึ่งดาว Rowial เนี่ยเราก็กะว่าจะประกอบจรวดขึ้นมาใช่ปะคืออันนี้เป็นจรวด Carbon Dioxide นะคะ ต้องใช้ท่อเนี่ยท่อท่อส่ง Carbon Dioxide เข้าจรวด แต่อันนี้ลืมลากท่อเฉยเลย ตรงนี้ Carbon Dioxide จะเยอะแต่ว่าจะลากท่อยาว เพราะงั้นจริงๆดาวนี้อาจจะยังไม่ได้ไปไหนในเร็วๆนี้ แต่ว่าเนี่ยเราให้ดุกแบบมานั่งดู telescope อยู่แหละตอนนี้ค่ะ ก็เออเผื่อเจอดาวอื่นๆรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็เออยังไม่เจอเลย <laughs> คือส่องมาไกลแล้วนะคะ ยังไม่เจอแต่ว่าเนี่ยก็ฝั่งนี้ก็จะเหลืออีกสองอีกสามช่อง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเนี่ยจนถึงตรงเนี้ย ถ้าเกิดยังไม่เจอก็คือไม่เจอนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไร คราวนี้เราเรามีวิกฤตอยู่ที่ดาว Barkera นิดนึง นี่คือที่ดาว Barkera นะ คือว่า Barkera เนี่ยเราแบบอยากให้ อยากให้มิฟทำงานเร็วๆนะคะ แล้วก็คิดว่ามิฟคนเดียวคนไม่ไหวก็เลยแบบรับคนเพิ่ม แล้วตอนนี้เห็นไหมคะด้านซ้ายบนมันคืออาหารไม่พอแล้ว ไม่น่ารีบรับเลยใช่ไหม คือตอนแรกอะคิดว่า เอ่อต่อจรวดจากดาว Grassazon เสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่ง จะส่งคนมา ด้วยความที่เรายังงงๆกับระบบจรวดอยู่นิดนึงนะคะ ตอนแรกเราไปตั้งเป็นว่าครูเนี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ใช่นักบินน่ะ ก็จะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตั้งอก็คือคนที่เป็นนักบินก็จะเข้าได้อะไรเพราะงั้นเดี๋ยวตรงนี้จะเลือกนักบินเป็นอารินะคะ เพราะว่าจำได้ว่าอาริเนี่ยเราให้อาริเรียนอาริเรียน mechanical ไว้ใช่ไหม mechanical engineer mechanic engineer นะคะ mechatronic engineer ก็คือเดี๋ยวอานี้จะไปสร้างรางให้กับเรานะที่ Barkera นะคะ ซึ่งมีวิกฤตเรื่องอาหารอยู่แต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าเราสามารถขึ้นมาเอาเนี่ยค่ะ mullite ตรงนี้ได้นะ อันนี้คือหุ่นโรเวอร์ที่ถ่านหมดแล้ว แล้วก็ดาวนี้มีสิ่งที่เราคุ้นเคยด้วยค่ะ นั่นคือ slime นั่นเองนะคะ เชื้อ slime เต็มหมดเลย แล้วก็จริงๆอ่ะเราหวังว่าเราจะเจอต้นต้นขนใช่ไหมต้นธูปฤาษีในโซนนี้ แต่ปรากฏว่าอะไรคะ <laughs> เป็นอย่างที่เดาไว้เลยก็คือมันไม่มีนะเนี่ยนี่คือแบบหมดหมดโซนมันแล้ว พอหมด slime ก็คือหมดโซนมันแล้ว เราก็แบบอย่างเซ็งนะคะ คุณผู้ชมเซ็งมาก แต่ว่าดาวนี้มีเนี่ยพวกเรเดียมซึ่งยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้งานยังไงก็ยังไม่กล้าใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงมา เดี๋ยวไว้อะไรพร้อมๆกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราสั่งให้อาลีมาตรงนั้นเลยดีกว่า เตรียมตัวออกเดินทางนะคะ <laughs> ออกเดินทางอีกแล้วจรวดนี้ใช้อันนี้เป็นรอบที่สามแหละอืมที่จะใช้จรวดนี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะส่งอาลีลงไปบนยานเลย เออเรารู้วิธีการขนโลหะบริสุทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเนี่ย หรือว่าขนโลหะธรรมดาก็ตามนะ Trailblazer Module นะคะ ตรงเนี้ยมันจะสร้างจาก copper ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัว Rover Module เนี่ย มันจะสร้างจากแร่ธรรมดานะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่า เราเอามันไปลงที่ดาวเนี่ย เนี่ยเอามาลงที่ Barkera ใช่ไหม แล้วเราสั่งทำลาย lower lower lander ตัวเนี้ย เราก็จะได้แร่ธรรมดามา อ่า ในขณะที่หุ่นยนต์มันก็เป็นแร่ธรรมดาเหมือนกัน แต่มันทำลายไม่ได้ด้วยค่ะตัวเนี้ย อืม อันนี้จะขนเป็นแร่ธรรมดาได้ สี่ร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็ตอนแรกที่เอามิฟลง Trailblazer มา ก็คือมากลายเป็น copper แล้ว ก็อันเนี้ยพอเรากดทำลายไอ้โลเวอร์ตัวนั้นทิ้งก็ได้โลหะบริสุทธิ์มา สี่ร้อย กิโลกรัม ก็เหมือนเหมือนขนข้ามดาวมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราแบบขน dupe ไปแล้วก็ทิ้ง dupe ลงในดาวนั้นน่ะ ก็จะแบบคลายกังวลได้หน่อยว่ารอบกลับเนี่ย เอ่อ ออกซิเจนจะเหลือน้อยก็ไม่เป็นไร หมายถึงออกซิเจนในห้องขับยานเนี่ยจะเหลือน้อยก็ไม่เป็นปัญหานะคะ ตอนนี้ที่ที่เราเห็นว่าไม่มีต้นธูปฤาษีใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเราจะเลี้ยง Drecko แทนแหละ อืม ซึ่งอันนี้เป็นห้องเลี้ยง Drecko ของเรานะคะ เดี๋ยวต้องต่อ ต่อท่อมาปล่อยไฮโดรเจนไว้ด้านบนของห้อง เพราะว่า Drecko อะค่ะ ไอตัว Drecko เนี่ยที่บางคนเขาชอบเรียกว่าตัวตุ๊กแกอะไรเงี้ย อันเนี้ยไอตัว Drecko เนี่ยค่ะ มันมันจะขนงอกได้ถ้ามันอยู่ในพื้นที่ที่มีไฮโดรเจน เออ ก็คือถ้าเกิดเราเราตัดขนมันไปอ่ะ แล้วเราแบบว่าไม่ได้ให้มันอยู่ในพื้นที่ที่มีไฮโดรเจนนะคะ มันก็จะขนไม่งอกกลับมาใหม่ เนี่ย อันนี้คือเป็นสถานีตัด แต่ด้วยที่ว่า Drecko เนี่ยมันจะกินพวก มันกินได้หลายอย่างเหมือนกันนะ มันกินได้ทั้งเอ่อ Pincha Pepper plant นะคะ ซึ่งจริงๆ Pincha Pepper กับ Balm Lily เกิดเลี้ยงกับ Pincha Pepper เนี่ยจะเหมาะมากเลยนะ เลี้ยง Drecko คู่กับ Pincha Pepper นะคะ เพราะว่ามันแบบอยู่ในพื้นที่ไฮโดรเจนเหมือนกันไงก็ Balm Lily Balm Lily รู้สึกอยู่รู้สึกอยู่ในคลอรีนนะ อืม ต้องอยู่ในคลอรีนนะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดเลี้ยงคู่กับ Balm Lily เนี่ย ก็อาจจะควบคุมบรรยากาศยากหน่อย ต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีก๊าซอื่นเข้าไปเลยนอกจากคลอรีนกับไฮโดรเจน อ่า เพราะคลอรีนเนี่ยถ้าเกิดเจอ ออกซิเจนอ่ะ คลอรีนมันจะตกลงพื้นไง คือห้องนี้เราออกแบบมาเพื่อเลี้ยงคู่กับ Mewood นะคะ อ่ะ Mewood ตัวนี้ คือ Mewood อ่ะ มันก็ โตได้ในอากาศแบบออกซิเจน โพโลออกซิเจน หรือ Carbon Dioxide ก็ตอนนี้เรากะว่าเราจะจำกัดพื้นที่ไฮโดรเจนเนี่ยให้อยู่แค่ด้านบน แล้วก็ตรงนี้ลงมาก็คือแบบเป็นออกซิเจน หรือ Carbon Dioxide ก็ได้ เนี่ยก็สังเกตว่าตรงนี้เราสร้างแบบเป็นกำแพงไว้เลยนะคะ ไม่มีประตู ส่วนประตูนี่จะมีอยู่สองฝั่งแค่นี้ คือความจริงก็แค่แบบว่าให้อากาศอ่ะมันเข้าออกได้แค่ ระดับเนี้ยระดับแค่นี้พอ คือสูงกว่านี้ก็ควรจะเป็นไฮโดรเจนล้วนๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้เราสั่งจรวดออกได้แล้วถูกปะ เอ๊ะ ยังเหรอ หรือว่า หรือว่าอันนี้ขับยานไม่เป็น เออ ต้องมี Rocket Pilot จริงด้วยค่ะ โห แต่มันจะทำให้อลีเครียดมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่ามีแต้มพอดี งั้นก็ไม่เป็นไร ไป <laughs> ไปเลย ไปเลยอลีไปเลย บินไปเลย ไปแล้ว นี่ข้างในเป็นสีแดงเลยเนี่ย ก็คือไม่มีอาหารนะ ในนี้ไม่มีอาหารเลย ศูนย์แคล เรา เราคิดว่าไอ้นี่แน่เลยที่บางทีดุ๊บมันขับขับหยุดหยุดอะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ นึกถึง หนังพวกหนังแบบคนที่แบบเดินทางในอวกาศใช่ปะ บางทีมันต้องอุ๊ยรอวงโคจรรอแรงดึงดูดอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> อันนี้คือจินตนาการขึ้นมาเองนะ เห็นแบบบางทีดุ๊บมันขับขับหยุดหยุดไง เหมือนครั้งที่สติงกี้มันขับขับหยุดหยุดอะ แล้วมันก็ไม่ขับต่อ แล้วก็แบบกลายเป็นว่าตายอยู่ในจรวด <laughs> เพราะขาดอากาศหายใจ ซึ่งตอนนี้เราฝังสติงกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ สติงกี้พักอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ตอนนี้ Tasteful Memorial มาแล้วอาลี อืมลงมา <laughs> แต่ที่นี่แบบกำลังขาดแคลนอาหาร เนี่ยค่ะ แล้วก็ไอ้ Trailblazer ที่อาลีเอามาลงเนี่ย มันก็ส่วนประกอบมันคือ copper นะ แล้วถ้าเกิดเรากดทำลายมันปุ๊บ มันก็จะ ได้ copper ฟรีๆมา ไม่ใช่ฟรีดิ มันก็ขนมาจากอีกดาวแหละ นี่ไงได้เมล็ดมาแล้วอันนึงก็ยังดี เดี๋ยวปลูกไว้แถวๆนี้ดีกว่า ปลูกไว้ตรงกลางก่อน คือตรงนี้คือเราหาที่ปลูกยากมากเลยดาวเนี้ย เพราะว่าอุณหภูมิรอบๆมันร้อนด้วยค่ะเนี่ย เนี่ยรอบๆร้อน เราก็แบบยังไม่กล้าขุดอะไรเยอะ เออลืมบอกไปว่าไอเนี่ยเรารับมาเพิ่มกัน รับมาเป็นพยาบาล แต่ว่าดูไม่ค่อยมีหน้าที่อะไรทำเท่าไหร่ จะตายไหมเนี่ยฝั่งเนี้ย <laughs> ดาวฝั่งนี้ อาหารไม่พอ แต่เราคิดว่าเดี๋ยวพอสูบน้ำได้ก็เดี๋ยวก็ไอ้นี่ได้แหละ เดี๋ยวก็ทำไอ้นี่ได้ ไอ้ rice loaf เนี่ย เอ้ยจริงๆเราทำ mush bar ได้เนี่ย อันนี้คือใช้ดินกับน้ำ แล้วที่เนี่ยดาวนี้มีดินเยอะมากเลยนะคะ เออจริงๆเราเอาไข่พิบมากินก็ได้นะ ลืมไปเลย อันนี้ค่ะคือเอาดินกับน้ำมาทำ mush bar ก่อนใช่ไหม แล้วก็เอา mush bar มาทอดนะ คือดินกับน้ำเนี่ยมันกลายเป็นก้อนเลยเขียวๆอาจจะดูไม่น่ากินใช่ปะ แต่ว่าพอเอาไปทอดเนี่ยก้อนมันน่ากินมากเลยนะ เป็น เป็นเหมือนแบบ อะไรสักอย่างชุบแป้งทอดเลย อ้าวของมาใหม่แล้ว โอเค เอ้ยอย่างนี้โอกาสรอดมาแล้ว อ่า ได้ไข่มาค่ะ เอามาเลย เอามาทอดกิน คือแบบดาวนี้ดูเป็นบาบาเลียนมากอะ มีอะไรก็ได้กินหมด <laughs> ดูเป็นคนเถื่อนมากหมด เออ เราลืมบอกไปว่านี่ นี่ค่ะ อันเนี้ยคือเราอะมันมีคำสั่งให้ rummage ก็คือมาค้น แล้วเราก็ได้ไอ้นี่มา Atmo suit นะคะ แล้วก็ตอนแรกได้ ได้ตัวสลามมาอีกสามตัว ไอ้สลามเขียวๆที่ปล่อยโพลู Oxygen อะ อืม แต่ว่า ตัวมันตายแล้ว ไอ้สามตัวนั้นอะ ตรงนี้เราก็จะใส่ตัว gas sensor นะคะ อืม ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ ถ้าเซนเซอร์เจอไฮโดรเจนใช่ไหมเนี่ยคือถ้าถ้าเกิดเราเอาผ่าน NOT gate ก่อนอะเราเหมือนแบบ จะเลือกได้เลยไงว่า อ่ะถ้าเจอไฮโดรเจนเท่านั้นนะถึงจะปิดฝาอันนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะเพิ่งเห็นว่าอาลีเครียดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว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 อาจจะเพราะว่าอาลีนอนที่นี่ด้วยมั้งที่เนี่ยไม่ค่อยมีอากาศ เราก็แบบต้องเดินเหยียบน้ำไปมา แต่จริงๆอะเราตั้งใจให้อาลีอะมาทำงานตรงนี้นะ แต่อาลียังไม่ทำให้เราเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ อย่างที่เห็นว่าอาลีเนี่ยเครียดจัดเลยนะ อุ๊ย ออกมาก่อน อลีเครียดอยู่ที่อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แบบร้องไห้ไปแล้วรอบนึงด้วย คืออลีเป็นแบบ ugly crier ก็คือแบบจะร้องไห้นะคะ เออเราก็เลยเมื่อกี้เราก็เลยเอาอลีเนี่ยไปเข้าเครื่องเขย่า skill ก็คือแบบจะรี skill ใหม่ คือถ้าเกิดเข้าเครื่องนี้ปุ๊บเนี่ย skill ทั้งหมดของดุ๊กก็จะแบบหายไป เรากะว่าเงี้ย เพราะว่าคืออลีเครียดไม่ไหว เพราะว่าอลีอะ จริงๆอาลีไม่ได้อยากเป็นนักบิน แต่ว่าเราอะต้องฝึกให้อาลีเป็นนักบิน เพราะว่าเราจะเอาอาลีขึ้นจรวดมาไงเมื่อกี้ อืม ตอนนี้ก็เลยแบบจะให้เขา เอ่อ ลด skill ตัวเองลงนะคะ จะได้ไม่เครียดมาก ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องความก้าวหน้ากันบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ย เราเริ่ม เราคิดว่าเราเริ่มจะจับได้แล้วว่าสำหรับใน ดี แอล ซี นะคะ ลักษณะการเล่นเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าให้เราเนี่ย ค่อยๆบริหารไป คือถ้าเกิดว่าเล่นแบบง่ายๆหน่อยก็คือว่าเราพยายามจัดการดาวเคราะห์แต่ละดวงค่ะ ให้มันแบบว่ามีระบบที่สมบูรณ์อะไรเงี้ย แล้วก็มันก็จะทำให้เราอะสามารถแบบข้ามไปเล่นดาวอื่นได้ แล้วก็เล่นอยู่ในดาวนั้นไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ จน จนกว่าที่แบบดาวนั้นจะโอเคเหมือนกัน แล้วก็ค่อยหาดาวอื่นเล่นต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม อันนี้คือแบบสไตล์การเล่นแบบแรกนะ ก็คือจะเล่นช้าหน่อยเพราะว่าต้องใช้เวลานานใช่ไหมกว่าจะแบบข้ามไปอีกดาวได้ อ่ะ แต่ว่าถ้าอีกแบบก็คืออาจจะเล่นแค่แบบเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาเจอเครื่องวาร์ปเร็วนะคะ ก็ข้ามไปดาวสองเลยอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะทำให้เราแบบต้องคอยสลับไปสลับมาในการควบคุมนิดนึงนะ อืม ที่พูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่าจะบอกว่าในช่วงประมาณ เอ่อ สามสิบ Cycle ที่ผ่านมานะคะ เราจะอยู่แค่ที่ Barkera อย่างเดียวเลย <laughs> Barkera คือดาวที่เราส่งจรวดมา แล้วก็คือที่เราต้องอยู่ที่นี่ประจำเนี่ย เป็นเพราะที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องอาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนแรกระบบต่างๆก็ยังไม่สมบูรณ์เท่านี้ใช่ป่ะ เนี่ยตอนนี้ก็เพิ่งสร้างห้องน้ำเสร็จนะคะ มีห้องน้ำใช้แล้ว ตอนแรกใช้เป็นส้วมซึมอยู่ เราก็เลยพยายามปลูกต้นมีวูดขึ้นมานะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่า เอ่อ มันยังมีปัญหาเรื่องการควบคุมความดันอากาศอยู่นะคะ ก็เลยทำให้มีวูดบางส่วนมันไม่โต อันเนี้ยคือที่มันไม่โตเพราะว่ามันแช่อยู่ในไฮโดรเจนนะคะ อืม คือตอนแรกเลยเรากะเอาแบบห้องเนี้ยมาให้แบบว่า เอ่อ มีคาร์บอนจมอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็แบบอาจจะจมขึ้นมาถึงชั้นนี้ หรือว่าฝั่งเนี้ยมันมี Oxygen อยู่ก็ให้ Oxygen อะดันเข้ามา แต่ตอนนี้ที่นี่เรามีปัญหาที่ Barkera นะคะ เรามีปัญหาเรื่องของการขาดวัสดุกรองนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เดิมตรงเนี้ยคือเราแบบสามารถเปิดช่องตรงนี้ออกนะ แล้วก็ทำให้ Oxygen ดีเนี่ยผ่านออกไปได้แบบเยอะมาก เพราะว่าเราเอา Oxygen เสียที่มาจากฝั่งโซนติดเชื้อแถวนี้นะคะ แล้วก็เอา Oxygen เสียจากเนี่ยที่ย่อยดินกลายเป็น Oxygen เสียใช่ไหม เอามาฟอกอากาศให้กลายเป็น Oxygen ดี แล้วก็จะได้ Oxygen เยอะมากจากฝั่งทางขวานี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือปัญหาคือไม่มีไม่มีวัสดุกรอง คือที่นี่แบบไม่มีทรายเลยที่ดาว Barkera เนี่ย เท่าที่ดูนะ ไม่ไม่เจอทรายเลยนะคะ เจอแต่ดินเยอะ แล้วก็มีพวกเนี่ยค่ะ igneous rock เยอะ แล้วก็มีพวกเอ่อโลหะ โลหะจะเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราคิดออกว่าวิธีการหาทรายก็คือเอา เอา igneous rock ใช่ไหมไปทุบ เออหรือว่าเอาโลหะไปทุบมันก็จะได้โลหะบริสุทธิ์ออกมาพร้อมกับทรายนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของตรงนี้ที่กำลังสร้างอยู่นะอ่ะแล้วก็เดิมดาวเนี้ยเราใช้การผลิตออกซิเจนจากน้ำใช่ป่ะ เพราะงั้นมันก็จะได้ไฮโดรเจนออกมาด้วยนะคะ ก็จะทำให้เนี่ยค่ะเอามาเข้าเครื่องผลิตไฟฟ้าจากไฮโดรเจนได้ เราผ่านมาได้ในช่วงแรกเนี่ยเป็นเพราะว่า เรา ได้ประตูวาร์ปนะ ได้บาร์บีคิวมาจากประตูวาร์ปรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นแบบว่าเปิดมาปุ๊บแล้วเจอเลยนะ ไม่ไม่ได้ต้องโหลดใหม่ด้วยนะคะ อันเนี้ย เออ แล้วก็ ก็เลยทำให้แบบว่าเนี่ยสามารถเร่งงานต่างๆให้เสร็จทันได้ ไม่งั้นเราไม่สามารถเร่งงานในดาวนี้ได้เลย เพราะว่าลูกต้องใช้เวลาไปผลิตอาหารด้วย ใช้เวลามาเก็บเกี่ยวต้นไม้อะไรเงี้ย แล้วก็มาแบบทำอาหารอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แบบเนี่ยใกล้หมดเลยแหละอาหาร แล้วก็ในความคืบหน้าเรื่องของการสำรวจอวกาศนะคะ เนื่องจากว่า ตอนนี้อาจจะเห็นว่าที่ Rowial นะคะ ที่ดาววาร์ปที่เราวาร์ปไปดาวที่สองเนี่ย เราทำการ ให้ดูปเนี่ยมาส่องกล้องจนแบบค้นไปทั่วแล้วนะคะ ก็ยังไม่พบดาวใหม่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความหวังของเราอยู่ที่ Barkera นะคะ Barkera เราต้องแบบว่าพยายามส่องกล้องไปให้เจอดาวใหม่ให้ได้ ซึ่งเราคิดว่ามันต้องมีแหละ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีดาวเล่นต่อใช่ปะเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงแบบพยายามรีบเอ่อสร้าง สถานี Atmo suit แล้วก็ออกมาดูดาวตรงนี้นะคะ ให้มิมานั่งดูดาว อ่า อย่างที่บอกว่าเราอะเอาโลหะบริสุทธิ์มาจาก ไอ Trailblazer ใช่ป่ะ มาจาก Trailblazer ที่ลุกลงมา มันตรงนี้คือแบบมีพอดีเลยตอนนี้โลหะบริสุทธิ์เราแบบแทบไม่เหลือแหละเนี่ย เหลือแค่สิบห้า เหลือแค่สิบห้ากิโลนะคะ แทบไม่เหลือแหละ เพราะว่าเราเอามาสร้างตรงนี้ อันนี้ใช้อันละร้อยอ่ะ ใช้อันละร้อยกิโลนะ ตรงนี้นะคะต้องพยายามกรองเป็นออกซิเจนดีเข้าเท่านั้นเนาะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเป็น เอ่ออากาศชนิดอื่นมาเข้าเครื่อง เครื่อง Atmo suit เนี่ย มันจะทำให้เครื่อง Atmo suit มันพังนะคะ ให้มันไม่ต้องซ่อมอัตโนมัติ คือตอนแรกมันจะขึ้นว่าแบบนี้ disable auto repair อันนี้หมายถึงว่า มันเป็นการซ่อมอัตโนมัติอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดตัวนี้นะ มันก็จะกลายเป็นว่า โอเค ถ้าเกิดเครื่องนี้มันแบบเริ่มพังใช่ไหมดุบก็ไม่ต้องมาซ่อม ที่เรากดไปอย่างเงี้ย เพราะว่าที่เนี่ยยังไม่ได้ทำโลหะบริสุทธิ์แบบจริงๆจังๆนะ อย่างที่เห็นว่าเครื่องยังสร้างอยู่นะคะ เพราะงั้นก็เลยแบบว่า อืม ยังไม่ต้องซ่อมนะ ถ้าเกิดว่าพังก็ เอ่อ deconstruct นะคะ รื้อแล้วก็สร้างใหม่ไปเลย ก็จะได้แบบไม่ต้องเสียโลหะบริสุทธิ์เพิ่มนะ แล้วก็ตรงนี้ระบบที่เราใช้กรองออกซิเจนเพื่อเข้าเครื่อง Atmo suit นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นระบบอย่างง่ายนะ นั่นก็คือว่าเป็นตัว Gas Pipe Element Sensor นะคะ แล้วก็ตัว Gas Shut Off นะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติ ก็คือมันจะเปลืองโลหะมากกว่านิดหน่อยนะ เนี่ยเปลืองพวกโลหะบริสุทธิ์นะคะ ใช้ copper นะ แต่ว่าระบบนี้ก็จะประหยัดไฟมากกว่าใช้เครื่องกรองแบบปกติ แต่ว่าตอนนี้เราปิดเครื่องไว้อยู่เพราะว่าเออเราไม่อยากให้เครื่องทำงานตลอดเวลา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้การที่ว่าต่อ gas pipe element sensor เนี่ยไว้ต่อกับตัว gas shut off เลยก็คือว่าเนี่ยอากาศเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาเข้าขาเข้าของ gas shut off เลย ถ้าเกิดว่า gas pipe element sensor เนี่ยมันเซนเซอร์ว่าให้อากาศผ่านได้เงี้ย gas shut off มันก็จะปล่อยผ่านมาทางช่องเขียวตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า gas pipe element sensor เนี่ยมันเซนเซอร์ว่าไม่ใช่อากาศที่เราเลือกไว้ ก็คือตรงนี้เราเลือกเป็น Oxygen ดีไว้เนาะ ถ้าเกิดว่าอากาศที่ผ่านเนี่ยไม่ใช่ Oxygen ดีนะคะ เอ่อแก๊สมันจะหาทางไปโดยที่มันจะไปเข้า bridge ตรงนี้ค่ะที่เราต่อไว้นะคะ อืม มันก็จะทำให้ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ซึ่งเราต่อเป็นแบบท่อเปิดไว้อะไรเงี้ย เหมือนแบบโอเคเอา Carbon Dioxide มาทิ้งไว้ฝั่งนี้ประมาณเนี้ยนะคะ อืม แต่ว่าตอนนี้คือมีแต่ Oxygen ล้วนๆเลยค่ะ อืม ก็ระบบนี้ก็จะประหยัดไฟมากกว่าใช้เครื่องกรองแบบปกตินะคะ อันนี้ใช้ไฟแค่ สิบ วัตต์เท่านั้นเองนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะเอามาใช้กับระบบผลิตอากาศที่บ้านหลังนี้เหมือนกันนะ อันนี้คือแยกไฮโดรเจนกับ Oxygen นะคะ แต่ว่าเราลองพอลองสร้างเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เป็นเพราะว่าอากาศในอันเนี้ยค่ะ มันมีท่อตัน หมายถึงว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่อากาศมันจะตันได้ เนี่ยแบบอากาศมันนิ่ง มันมันไม่เคลื่อนที่ไป พอมันไม่เคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ตัวแก๊สไป ไอ้ตัว gas sensor เนี่ย มันเซ็นเซอร์ได้ค่าไม่ตรงกับแก๊สที่กำลังผ่านเครื่องนะคะ อืม ตรงนี้ก็เลยต้องใช้ gas filter ต่อไปนะคะ ก็จะเปลืองไฟมากกว่า เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ <laughs> เปลืองมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ วัตต์เลย เยอะนะ แต่ว่าสำหรับที่ดาวเนี่ยค่ะ ที่ Barkera เนี่ย มันเป็นแบบมีอากาศไหลตลอดนะคะ แบบไม่มีท่อตัน เพราะงั้นมันก็เลยแบบไม่เป็นปัญหาในตอนนี้นะคะ <laughs> ในตอนนี้ ดาวเนี้ยจริงๆตอนแรกอะเราแบบมัวแต่เนี่ยค่ะ ล้อมผนังฉนวนอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งเห็นว่ารอบๆมันร้อนนะคะ เนี่ย เนี่ยฝั่งนี้ก็ร้อนนะ ฝั่งนี้ก็ร้อน แล้วถ้าเกิดเราไม่ เราไม่รีบกั้นนะคะ พืชเราจะเลี้ยงไม่ได้ พืชเราจะแบบว่ากลายเป็นว่าอุณหภูมิสูงเกินนะคะ เลยต้องรีบกั้นก่อนในช่วงแรก เอ๊ะ อาหารหมดเกลี้ยงแล้วเหรอ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะที่เราทำ Atmo suit ใช่ไหม มันก็มีข้อดีกว่าหน้ากาก Oxygen ตรงที่ว่าเนี่ย ดุบออกมาแบบอยู่ได้ยาวๆเลยนะคะ แบบจนแบบเนี่ย จนกว่าแถบสีฟ้าตรงนี้จะหมดนะ ซึ่งมันเยอะมากนะคะสำหรับใช้ Atmo suit นะ แล้วก็อีกอย่างคือที่ดาวเนี่ยเราไม่สามารถหาพื้นที่ที่แบบว่าจะสร้างเครื่องทำหน้ากาก Oxygen ได้ด้วยค่ะ คือหมายถึงว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัด หรือไม่งั้นมันก็ต้องเออใช้การขนส่งแก๊สมาไว้ห้องฝั่งนี้อะไรเงี้ย เออเราก็เลยแบบขี้เกียจนะ ก็กลับมาอัปเดตที่ดาว Grassazon มั่งนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เริ่มว่างแล้วสำหรับดาวเนี่ย ก็เลยแบบว่าเริ่มทำของตกแต่งนะ แต่ว่าเหมือนเราอาจจะไม่ได้เร่งงาน เราอาจจะไม่ไม่ได้เร่งความสำคัญให้ดุ๊บมานั่งตกแต่งอยู่หรือเปล่า ดุ๊บก็เลยไม่ได้ตกแต่งให้เรา ก็คือตอนนี้เราฝึกคนนึงขึ้นมาทำงานด้านการตกแต่ง นั่นก็คือบานิค่ะ บานิ บานิจะทำด้านการตกแต่งนะ อ่า จริงๆ คือตอนนี้ดุ๊บเราไม่มีคนไหนแบบชอบตกแต่งเลยสักคนค่ะ ก็เลย เออเอาสักคนแล้วกันที่แบบตอนนี้ยังค่า morale ต่ำๆ <laughs> ก็จะเป็นบานิที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่ เริ่มแบบไม่มีอะไรทำแล้วที่เราเนี่ย ก็เลยเออหางานให้ดุ๊บทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้จะเห็นว่าเรามีจรวดพร้อมอยู่สองลำเลยนะ ฝั่งนี้เป็นจรวดน้ำตาลนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นจรวดคาร์บอน เออ จรวดคาร์บอนเนี่ย เชื้อเพลิงคาร์บอนก็จะต่างกับจรวดน้ำตาลตรงที่ว่ามันใส่ได้แค่สามโมดูลก็คือได้แค่เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามอันนะ อืม ก็คือแบบ เออได้ ได้โมดูลน้อยกว่า จรวดน้ำตาลจะใส่ได้ห้านะคะ แต่ว่าถึงมันจะใส่ได้โมดูลน้อยกว่าใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยค่ะ ความเร็วมันเยอะกว่ามากเลยนะ หก tile หก ช่องต่อ cycle เลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้คือจรวดน้ำตาลใส่โมดูลเต็มที่ได้แค่ ศูนย์จุดเก้า ช่องต่อ cycle <laughs> น้อยมาก แล้วตอนนี้นะคะจำนวนช่องที่สามารถไปได้เนี่ยก็อยู่ที่ สี่ ช่อง แล้วจริงๆคือแบบถ้าเกิดว่าไปไกลๆก็ เออใช้ ถ้าเกิดว่าจะเดินทางไปดาวที่อยู่ไกลๆอ่ะ ก็คือใช้จรวดคาร์บอนดีกว่า อืม แต่ว่าเนี่ยมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันได้แค่สามโมดูลนะคะ อันนี้ใช้ Carbon Dioxide ที่เป็นก๊าซเลยนะ อืม เป็น เป็นแก๊สเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้แค่ร้อยกิโลกรัมเอง ใช้นิดเดียวเองนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็แบบต่อแบบว่ามี engine ใช่ไหม แล้วก็มีตัวโรเวอร์นะคะ แล้วก็มีตัวหัวจรวด คือจะไม่พลาดอย่างคราวก่อนๆแล้วที่ว่า <laughs> ที่ว่าแบบว่าเอาดุ๊บไปลงก่อนอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าตรงนี้ก็เนี่ย ตอนนี้เราก็ตกแต่งข้างในไว้แค่นิดเดียวนะ คือตรงนี้เราเรามองว่าด้วยความที่จรวดมันเป็นจรวดที่เร็วใช่ปะ เราก็เลยคิดว่าถ้าดูแบบขับไปขับกลับอะ มันก็คงจะใช้เวลาไม่นานมาก ก็แบบไม่ต้องมีอะไรที่แบบเอามายังชีพมากก็ได้มั้ง อันนี้ที่เราคิดเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีจุดหมายให้ไป <laughs> เนี่ย ตอนนี้ star map ยังโล่งอยู่นะคะ ก็เลยแบบยังไม่รู้จะไปไหน ก็ดาวนี้ส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ เออเราก็มีการแบบปรับปรุงพวกระบบไฟนิดนึงนะคะ ห้องนี้ที่เดิมมันเคยเป็นออกซิเจนเน่าแล้วก็มีเชื้อสลามเนี่ย ตอนนี้แบบนี่เรากรองอากาศนะคะ เอาแบบ deodorizer มากรองนะ แล้วก็ทำให้เชื้อสลามเนี่ยหายไปเยอะมากนะ ตอนนี้ก็เกือบจะหมดแล้วนะคะ เนี่ยก็จะมีอยู่แค่บางที่นะคะ ที่ยังมีเชื้อสลามรังอยู่ อ่า ตรง ตรงนี้มีเยอะหน่อย <laughs> อันนี้จริงคือดุ๊บก็สามารถเข้ามาใช้อุปกรณ์นี้ได้ละค่ะ Neural vacillator นะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่แบบช่วยอัปเกรดอะไรบางอย่างให้กับดุ๊บ คือแบบเพิ่ม trait ดีๆขึ้นมาอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าห้องนี้เรายังไม่ได้เปิด เราคิดว่าห้องนี้น่าจะเชื้อสลามทะลักเหมือนกัน คิดว่านะ เพราะตอนแรกห้องนี้มันก็แบบเต็มไปด้วยเชื้อสลามนะ แต่ตรงนี้เราจะลองให้นิสเบตนะคะ นิสเบตผู้เป็นแม่ครัวประจำดาวของเรานะคะ มาลองใช้ดู เพราะจริงๆเมื่อกี้เราไปนั่งดู skill ใช่ปะก็คือนิสเบตเนี่ยเขามีความสนใจในด้านของเนี่ยค่ะ เป็นซุยแวริงด้วยนะ เออแล้วก็เนี่ย เราก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะคะ เพราะงั้นก็คือถ้าเกิดว่าเขามีความสามารถหลายด้านใช่ไหม ก็จะใช้ morale สูง เผื่อได้ค่าลักษณะดีๆที่มันช่วยแบบว่า เอ่อ boost ค่า morale ขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นประโยชน์กับเขานะคะ เน็ตเบ็ดก็ป่วยมาเลย <laughs> อ่า ได้แล้วใช่ไหม อ่า ได้ลักษณะเป็น regenerative ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือว่าค่าความแข็งแรงเพิ่มขึ้นทุกวันก็คือไม่ค่อยป่วย จะป่วยยากขึ้นนะคะ อืม ก็ดี แต่ว่าจริงๆตอนนี้นิสเบตก็ไม่ได้เป็นอะไรอยู่นะ <laughs> ก็คือแบบถ้าถ้าเกิดว่าป่วยก็จะหายเร็วนะ สำหรับเทรดนี้นะคะ ก็ ก็ดี ก็แบบเหมาะที่จะใช้ไปลุยค้นคว้าวิจัยต่างๆได้นะคะ แล้วก็โลเวียล อ่า โลเวียลตัวนี้จะเหลืออยู่แค่สองคน อีกคนไม่ได้ตายนะคะ <laughs> อีกคนเราส่งกลับไปช่วยงานที่กอซาซอน เพราะว่าตอนนี้จริงๆที่โลเวียลเหมือนแบบคนค่อนข้างว่างแบบ ส่วนใหญ่คือแบบชอบว่างกันเยอะมากอะ่ะ เออ แล้วก็นี่เราก็เลยแบบเนี่ย เริ่มมาด้านการตกแต่งเหมือนกัน เออ คือว่าเหมือนพอเล่นหลายๆดาวใช่ไหม เรารู้สึกได้ว่าเหมือนเกมอะอยากจะให้เรา เออ เหมือนเก็บทรัพยากรจากแต่ละดาว แล้วก็เอาไปแชร์ แชร์กันไปแชร์กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อ องค์ประกอบในการผลิตเหล็กกล้าของเราเนี่ย หายากมากเลยนะ จะบอกว่าอย่างที่กอซัสซอนนะคะ มีไฟฟ้ามีอะไรพร้อมใช่ปะ แต่ว่าที่เราไม่สามารถผลิตกล้าได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเราไม่มีตัว refined carbon นะคะ ซึ่ง refined carbon เนี่ยหาได้จากการเอาถ่านหินไปเผา แต่คือในดาวเนี่ยก็ไม่มีถ่านหินเลยเหมือนกัน เออ เราลองสร้างแล้วเราก็หาถ่านหินไม่เจอ แต่ว่าที่โลเวียลนะคะ ที่โลเวียลเนี่ยมีปัจจัยที่สามารถหาถ่านหินได้เยอะมากนะ ไม่ว่าจะจากการขุดใช่ป่ะเนี่ย การขุดเอง นี่ตอนนี้เราก็แบบว่าสั่งให้รุบเอาถ่านหินมาทำ refined carbon อยู่ มาจากการขุดเองก็ได้ หรือว่าเนี่ยค่ะ มีตัว hatch นะคะ ที่นี่มีตัว hatch เยอะ ก็สามารถ เอ่อ เลี้ยง hatch เพื่อให้ hatch เนี่ย เอ่อ ถ่ายออกมาเป็นถ่านหินให้เราก็ได้นะคะ ลักษณะของ hatch เนี่ยมันจะกินแบบกินเยอะมาก กินไม่เลือกนะ แต่ว่ามันจะถ่ายเป็นถ่านหินออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลที่กินไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็เตรียมห้องเลี้ยง ห้องเลี้ยง hatch ไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าปัญหาก็คือ <laughs> ปัญหาอย่างก็คือเนี่ยค่ะ เรามี เอ่อ พวก มีพวกแบบว่าเนี่ยหินให้ hatch กินอะไม่ ไม่เยอะนะ แต่ว่าจริงๆที่เนี่ยสามารถแปรรูปลาวานะคะ ให้กลายเป็นหินได้อีก ก็คือกลายเป็น igneous rock นะ ก็คือทำให้มันเย็นลง <laughs> ทำให้มันเย็นลงมันก็จะกลายเป็น igneous rock ได้ แต่ว่าใดๆนะคะ ก็คือด้านล่างเนี่ยต้องรอชุดก่อน ต้องรอมีชุดเท่านั้นถึงจะลงมาได้ มันร้อนมากนะ ดุกไม่สามารถลงมาเองได้นะคะ เพราะงั้นชุดจะหาจากไหน ชุดก็ต้องหาจาก Barkera นะคะ เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนว่าอะไรที่วนลูปกันไปนะ งั้นโลเวลตรงเนี้ยจะว่างก็ไม่แปลก เพราะว่า เพราะว่าโลเวลเนี่ยเหมือนเราแบบว่าพัฒนามาไม่มีอะไรทำและนอกจาก เอ่อ รอชุดเพื่อมาบุกเบิกแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบให้เลี้ยงแฮทไปก่อนละกัน แต่ว่าถ้าจะให้กินเนี่ย มันก็จะมีแต่ มีแต่ sandstone นะคะ ที่สามารถให้ได้ตอนเนี้ย คือการที่เราจะเลือกแบบว่าอะไรก็ตามให้ hatch กินนะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่า hatch อะกินเยอะมาก แบบ เยอะมาก มันกินแต่ละอย่างอะไม่ไม่เท่ากันด้วยในแต่ละวัน เนี่ย ก็ลองดูข้อมูลได้นะคะ อย่างเนี้ย ถ้าเกิดกิน sandstone จะกินวันละร้อยสี่สิบกิโลกรัม กินดุกว่าไอ้หนอนกับกับอีกนะ ทั้งที่ตัวเล็กแค่เนี้ย <laughs> กินเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยิ่งยิ่งกินเยอะ มันก็จะยิ่งให้ถ่านหินเราเยอะนะคะ อืม เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าที่เราสามารถแก้ปัญหาเรื่องความเครียดของดุกได้ในช่วงแรกอะเพราะว่าเนี่ยค่ะ เรากั้นห้องนี้ให้กลายเป็น Nature Reserve <laughs> ซึ่งแบบโอ้โหใช้เวลานานมาก เพราะว่าตอนแรกเราสร้างอะไรแถวเนี้ยเต็มไปหมดเลย ซึ่ง Nature Reserve นะคะ มันเนี่ย มันต้องไม่มีอุปกรณ์แบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะ ต้องไม่มีอุปกรณ์อุตสาหกรรมอยู่นะคะ แล้วก็ต้องมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่โตตามธรรมชาตินะคะ อย่างน้อยสี่ต้น ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มีสี่ต้นพอดีเป๊ะเลยนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะคะ แล้วก็เอาป้ายมาติดนะ ก็จะกลายเป็น Nature Reserve ซึ่งสามารถ boost ค่า morale ได้ถึง หก เลยนะคะ เนี่ย เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราไปขุดดาวใหม่ แล้วก็แบบไปเจอพื้นที่ที่แบบมีต้นไม้เยอะๆ ก็อย่าเพิ่งขุดทิ้งซะหมดนะคะ เนี่ยพยายามเก็บไว้ทำ Nature Reserve บ้าง Nature Reserve ที่เหมาะสมก็คือแบบควรจะอยู่ใน เอ่อ เส้นทางที่ลูกสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้นะคะ เพื่อแบบให้ลูกได้มาเก็บค่า morale เพิ่มอะไรอย่างนี้ อ่า เนี่ยอย่างเมื่อกี้อาเบะเดินผ่านเขาก็ติ๊กว่าเออได้เดินผ่านที่นี่ก็จะได้ค่า morale เพิ่มนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้สร้างเสร็จแล้ว เราก็จะแบบว่าเนี่ยให้ เอ่อ เครื่องมันทำงานแค่วันละนิดเดียวพอนะคะ อันนี้คือเราต่อไว้กับสายอัตโนมัติเป็น Cycle Sensor นะ เราควรจะใช้แบตอัตโนมัติใช่ป่ะ แต่เรายังไม่มีนะคะ คือเราไม่มีแร่โลหะบริสุทธิ์ <laughs> ต้องทุบก่อน ต้องมาทุบก่อน ส่วนออกซิเจนตรงนี้เพิ่งมาจาก เอ่อ แร่ออกซิไลด์ที่มันระเหยออกมานะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าใน part หน้าเนี่ย เราควรจะต้องค้นพบดาวใหม่ได้แล้วเนาะ จาก telescope นะคะ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะหาวิธีการจัดการกับ เอ่อ ภูเขาไฟอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ภูเขาไฟทองแดง ไม่ใช่ภูเขาไฟทองคำอันนี้ ซึ่งมันกำลังปะทุอีกแล้วค่ะ เราเห็นแบบนี้มาสักพักแหละ แล้วมันก็เงียบไป คือเรากลัวเรื่องความร้อนเดียวแหละ อืม แต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะจัดการได้ใน part หน้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ตรง Rock Crusher เนี่ย เดี๋ยวเราจะพยายามผลิตโลหะบริสุทธิ์เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาทำเป็นฐานจรวดนะคะ นี่ฐานจรวดอันนี้นะ ต้องใช้โลหะบริสุทธิ์ แปดร้อย กิโลกรัมนะคะ ถ้าเกิดเรามีฐานจรวดเนี่ย จรวดก็สามารถมาลงแล้วก็บินออกไปได้ หมายถึงว่า ถึงว่าจรวดมันสามารถแบบ คือสามารถแวะเติมเสบียงแวะให้ดุกที่เป็นนักบินลงมาพักได้อะไรเงี้ยนะคะ อืม อันนี้ก็คือสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำนะ อ่า ก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นไงนะ <laughs> เราจะค้นพบดาวอะไรอีกในอนาคตนะคะ ก็อย่าลืมกลับมารับชมกลับมาติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย